การนับเลขภาษาญี่ปุ่น สิบถึงเก้าสิบเก้า หลักสิบจะลงท้ายด้วยคำว่าจูที่แปลว่าสิบ หลักการก็คืออ่านเลขหลักหน่วยก่อน สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า นิซังยงโกโรคุนานะฮาจิคิว แล้วก็ตามด้วยจูที่แปลว่าสิบนะคะ ก่อนอื่นเรามาทบทวนเลขหลักหน่วยกันก่อนนะคะ สอง นิ สาม ซัง สี่ ยง ห้า โก หก โรคุ เจ็ด นานะ แปด ฮาจิ เก้า คิว ตัวอย่างเลขยี่สิบก็จะอ่านเลขสองกับเลขสิบเป็นนิจู ส่วนเลขอื่นๆก็จะอ่านเหมือนกันเพียงแค่เปลี่ยนคำข้างหน้านะคะ จู นิจู สามจู ยงจู โกจู โรคุจู นานาจู ฮาจิจู คิวจู ถ้าเลขอื่นที่ไม่ได้ลงท้ายด้วยศูนย์ทำยังไงดีนะ เรามาลองอ่านเลขยี่สิบห้ากันดูนะคะ ตัวอย่างแรกที่ยกตัวอย่างคือเลขยี่สิบ ยี่สิบก็คือนิจู ห้าคือโกะ เราก็เอาเลขทั้งสองชุดมาอ่านรวมกันเป็นนิจูโกะ ยี่สิบห้าค่ะ ส่วนตัวเลขอื่นๆก็ใช้หลักการเดียวกันได้เลยนะคะ เรามาลองทำแบบทดสอบกัน เฉลยอยู่ในคอมเมนต์นะคะ